ไปต่อกันในเรื่องของคดียาเสพติดกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะได้แถลงข่าวจับขบวนการขนยาเสพติดยึดยาบ้าเกือบ 1.1 ล้านเม็ดค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการแถลงข่าวผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญลักลอบส่งผ่านบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนในพื้นที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายเป็นช่องทางในการส่งยาเสพติดไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบศูนย์กระจายพัสดุของบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนนะคะ ที่บ้านสันตาลเหลือง พบกล่องพัสดุสงสัยจำนวน 7 กล่องค่ะ บรรจุยาบ้ากว่า 1 ล้านเม็ดซึ่งจากการสอบสวนค่ะทราบว่าพัสดุดังกล่าวถูกส่งมาจากสาขาบ้านใหม่ 4 กล่อง และจากสาขาวัดร่องเสือเต้น 3 กล่อง โดยมีรถเก๋งสีเทาเป็นพาหนะในการขนส่ง เจ้าหน้าที่จึงใช้กล้องตรวจจับป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ ตรวจสอบเส้นทางของรถยนต์ต้องสงสัยค่ะ จนพบว่ารถคันดังกล่าวกำลังแล่นอยู่ในจังหวัดแพร่ จึงประสานเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจยาเสพติดห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ทำการสกัดจับผู้ต้องหา 3 รายนะคะ ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงรายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ